อ๋อรอ สามารถรอได้ อ้าว คุยไหมคุยไหม ดีครับมังกรสวัสดีคุณไลท์ครับยินดี ต้อนรับ
Are you all right?
เป็นอะไรหรือเปล่า
Don't you know who I am?
ฉันไม่รู้เหมือนกันนะ
Zenobia Noke, the girl whom everyone at school hates for no reason.
โนเปียนโนเด็กผู้หญิงที่ทุกคนรู้จัก เด็กผู้หญิงที่ทุกคนเกลียด อย่างไม่มีเหตุผลยังไงล่ะ ทำไมทุกคนถึงเกลียดเธอล่ะ
Everyone hates you?
ทำไมล่ะ
Why?
Because Hogwarts is full of bullies and spoil sports.
ก็เพราะว่าฮอกวอตส์นะเต็มไปด้วยคนที่ก่อกลั่น
Leander Prewett's one of the worst,
แกล้ง ก่อกวนเต็มไปหมด
that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room.
แต่พวกเรานะเป็น พวก ฉันอยากจะผู
My gobstone collection, that is.
กมิสกับเพื่อนใหม่อะนะ
I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones?
ฉันอยากจะมีหนังสือสักเล่มหนึ่ง
Little balls, like marbles.
รู้จักเอ่อกัสไตล์ไหม ลูกกลมๆอันเล็กๆเหมือนลูกแก้วเล่นแบบจริงจังถ้าเธอแพ้มันจะพ่นของเหลวกลิ่นเหม็นออกมา
Round game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid.
มันฟังดูแย่นะ
I haven't much interest in a game that sprays you with odors.
ไม่ ค่อยสนใจเกมที่มันมีกลิ่นเหม็นนะนะ
Only if you lose,
ตราบใด ที่เธอแพ้
which I never do.
แต่ถ้าเธอ ไม่แพ้
Or at least, not often.
หรือไม่ก็ไม่แพ้บ่อย
<sighs> People can be so cruel.
คนเรา มักโหดร้าย
Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing.
เพราะว่าแค่ โดน น้ำสกอนเหม็นพ่นใส่ไปทั้งตัว พวกเขามีความผิด
Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school.
อืม ฉันก็แค่ ฉันก็แค่พวกขี้แพ้เอา gobstone ของฉันไปซ่อนไว้ที่สูงๆทั่วโรงเรียน ดูเหมือนพวกนั้นจะทำเกินกว่าเหตุไปหน่อยนะ
Rather an overreaction on their part.
I'll say.
ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
Anyway,
แต่อย่างไร ก็ตามฉันหาวิธี
I can't work out how to get them back on my own.
เอามันออกมาเองไม่ ได้นะ
I don't think I know the necessary spells yet.
ฉันไม่รู้จักคน ที่ใช้คาถามัน
I need someone,
ฉันเลยต้องการ
perhaps a selfless and talented fifth year to help me.
ใครสักคน บางทีอาจจะเป็นเด็กปีห้าที่จะมาช่วยฉัน พอรู้ไหม พอรู้ไหมว่าจะเอา มันกลับมาไง
Do you have any suggestions on how to get your gobstones down from their hiding spots?
If I knew that, I'd get them myself.
ถ้าฉันรู้ฉันคงไปเอามันเองแล้ว ล่ะ
Whoever hid my gobstones that high
แต่คนที่เอา gobstone ไว้ซ่อนสูงนั้น
got up there somehow.
วิธีไปข้างบนคงมีวิธีไปข้างบนนั่นแหละ โอเค ฉันรับปาก
I'll see what I can do.
I'd appreciate the help.
ขอบคุณมากเลย นะ
If you do find all of my gobstones, do come and see me again.
ถ้าฉันเจอคอป gobstone ของฉันแล้วน่ะ ฉันจะมาบอกอีกทีนะ
I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time.
อีกเดี๋ยวฉันจะไป เล่นกับ กับเพื่อนๆ ก็ไหนบอกไม่มีเพื่อนวะ gobstone เต็มถุง เต็มกระบุงว่ะ ชอบคำอ่ะ เต็มกระบุง เนี่ยมาแล้ว อืม เออ ลิเพลิเพโลชอบอ่ะ ชอบ ชอบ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  โคตรซนอะ โคตรซนเลยอะ <laughs> เอ้า
I hope you were able to take care of everything I had asked you to do.
ฉันหวัง ว่าเธอจะจัดการสิ่งที่ฉันมอบหมายให้แล้วนะ
Professor, I completed all of your most recent assignments.
อาจารย์คะ หนู ได้ทำการบ้านที่ส่งเสริม ที่ สั่งไว้ให้หมดแล้วค่ะ
Well done.
ดี มากเลย
Then you're ready to learn Expelliarmus.
งั้นเธอพร้อมจะเรียนคาถา แล้วใช่ไหม
Pay close attention.
ตั้งใจฟังล่ะ
The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter.
เธออาจจะ ต้องการ เพียง คาถาปลดอาวุธ เพื่อเอาชนะพ่อมดแม่มดที่ ทรงพลังที่เธอเผชิญหน้าด้วย นี่คือ ไล่คาถานี้จำเป็นต้องมีจิตใจที่มุ่งมั่นและไม้ก
Spellcasting requires a focused mind and a steady wand.
ไม้กายสิทธิ์ที่มั่นคง อุ้ย เกือบเกือบเกือบ มีที่ซ้อมแข่งกันละ เอ๊บนี่เหรอ เอ๊ะ สโคปรู้เรื่องหนังสือเล่มนั้นที่คุณพบ มันขาดอะไรไปใช่ไหมล่ะ โคบไม่คิดว่าการที่พูดในที่ปิดกั้นนั้นมันปลอดภัย สโคปได้ทิ้งข้อความไว้ให้อีกแล้ว อีกฟากของสะพานท่ามกลาง เอ่อ อะไรอะวงหิน ระวังตัวด้วยล่ะ อย่าบอกเรื่องนี้กับใคร ใครคือสโคปวะ
Scrope? Who's Scrope?
สโคป ใครคือสโคปนะนั่นกูว่าแล้ว ถามเหมือนกันเลย แปลว่าไม่รู้จริง <laughs> แม้ถ้าตัวเราไม่รู้ก็แปลว่าไม่รู้จริงๆนะ แปลว่าการคุยของเรากับศาสตราจารย์ในห้องนั้นน่ะ กับจารย์จินน่ะ จารย์จินน่ะ เขา เขาไอ้นี่นะคะ เขา เขามีคนได้ยินนะ อาจจะไม่ได้ไม่ได้ยินป่ะ แต่ว่าแบบ พูดยังไงดีอะ
Accio.
มีคนตั้งใจฟัง แอบฟังเหรอ เพราะว่าไม่งั้นจะได้ยินได้ไงอะ เรา คุยกับห้องอาจารย์เลยนะ
What are you up to now?
นี่ไง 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 นี่ไง
Protego. Accio.
อืม เราควรจะเอามันมายังไงอะ
Accio.
แล้วเราควรจะทำยังไงวะ แป๊บนึงนะ อ๋อ โอเค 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 เห็นแล้ว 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 มานี่ มานี่ เหรอ นี่เหรอ แล้วเราโดด โดด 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 โดดยังไง โดด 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 เราโดดยังไงอะ <laughs> อ้าว อ้อ ขึ้นได้ เนี่ย เอ๊ะ เก็บได้ละ <coughs> ใกล้ถึงแล้ว มุ่งหน้าไปที่ อ่อ ฟักทอง ถัดมาลงมาจากวงหิน ลองดูข้างในสักพักนะ คุณอาจจะช่วยสโคฟผู้น่าสงสารและใจสลายได้
Pumpkins.
พัม กินเหรอ
Ah, I think I know just the place.
ฉัน รู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วนะ ช่วย ช่วยบอกกูด้วย อย่ารู้คนเดียว เออ มันคือบ้านแฮร์รี่ เอ้ย บ้านแฮกริดเนาะ แต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีแฮกริดนะฮะ หรือมีแล้ว ไม่รู้ ยังไม่เคยเจอ ไม่เจอ มันหลายร้อยปีกว่าแฮร์รี่จะมาวะ อันเนี้ย อันนี้เกิดก่อนเนาะ นี่ก็คือ เอ้ย ถ้าเราปีด ปีด อย่างนี้ เอ้ย เอ้ย แนป แนปว่ะ แนปว่ะ <laughs> อู้เราคง นี่ไงกว่าละ ปึ๊บ โอเค แล้วลองดูในวงนั้น วงนั้นคือวงนี้เหรอ น้องแกะ มันคงไม่ได้อยู่ในน้องแกะใช่ไหม ไม่อยู่ในแกะอะนี่ไง จริงด้วย อยู่ในฟักทอง เออ ไม่แปลให้ด้วย เศร้าจัง
Down to the water's edge.
เจอกันที่ริมน้ำเหรอ
Hmm. This had better not be a trick.
อย่าให้รู้ นะว่าเป็นกลอุบายนะ โอเค ดีนะว่ามันไอ้นี่อยู่ โอ้โห โอเค ต้องหาทางลงดีๆ ลงไปเมื่อกี้ตุยแน่ ไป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 หลังจากเราว่าวันนี้อาจอาจจะลงเร็วนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่า เอ่อ ตอน ตอน Bottle Gate นั้นเราเล่นไปเจ็ดชั่วโมง หัวจะปวด เล่นไปได้ไงวะน่าเจ็ดชั่วโมง ตายโหงตายห่านะคะ ก็เลยแบบยังเจ็บเจ็บคอไอไออยู่นะคะ แล้วก็กินเล ไอ เจ็บคอ แต่กินเลนะ Moon Moon Knight Moonstone อะไรอ่ะ cutscene cutscene โอ้สวัสดี
Thank you for coming all this way.
ขอบคุณนะ ที่มาถึงที่ นี่นะขอรับ
The name's Scrope.
ผมชื่อสโค รปครับ
Scrope serves the headmaster.
สโครปรับใช้ อาจารย์ใหญ่อ
Been in the Black family for years.
ยู่ในตระกูลแบ็กมานานแล้ว
Apologies for the abundance of notes.
ขออปรใจที่เขียน โน้ต
Scrope wanted to be sure you weren't followed.
ไว้เยอะนะครับสแคปแค่อยาก ให้แน่ใจว่าไม่มีใครตามมานี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยมันเธอพูด
What's this all about? Your notes mentioned a book I found in the restricted section.
ถึง หน้าหนังสือที่
Scrope can tell you more in exchange for your help,
หายไปในเขตหวงห้ามสเนป
but no one,
พูดได้มากกว่านี้ครับหากแลกเปลี่ยนการช่วยเหลือ
especially the headmaster,
ของคุณแต่อย่าบอกใครอย่าบอกเรื่องนี้กับอาจารย์ใหญ่
can know.
ฉันไม่อยากเสี่ยงมีปัญหากับอาจารย์ใหญ่
I'm not so sure about this.
ฉันไม่ มั่นใจว่าจะช่วย
I don't want the headmaster upset with me.
ได้แต่ไม่อยากโดนอาจารย์ใหญ่เหวี่ยง
Oh, the headmaster won't be upset.
ใส่เลยนะ เพราะดีอาจารย์ใหญ่ไม่โกรธหรอก ขอรับสแคปแค่อยากให้ทำให้เขาประหลาดใจสแคปจะอธิบายให้ฟังนะ
Scrope simply wants to surprise him. Scrope will explain. Scrope's late mistress, Apollonia Black,
อดีตนายหญิงผู้ล่วง ลับของสแคป นะ
may she rest in peace, was a student at Hogwarts uh, over fifty years ago.
ขออยากให้เธอหลับสบาย เธอเคยเป็นนักเรียนที่ฮอกวอตส์นี่แหละ
Before she died, she spoke with passion of
แต่ก่อนที่เธอจะล่วงลับเธอพูดเกี่ยว กับ หนังสือที่ถูกฉีกออกทั้งสองหน้า
pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto.
สแคปบอกว่าเธอน่าจะนำไปซ่อน
She was delirious at the end, poor thing.
เธอเพ้อคลั่งในช่วงสุดท้ายน่าสน
Mistook belladonna for elderberries.
น่าสงสารมากเลย
Scrope tried to warn her.
เข้าใจผิดว่ารา เบลนั้นเป็น
I'm sorry to hear that.
คน
But how do you benefit if I find the pages?
เสียใจด้วย นะ แต่ ถ้าฉัน จะได้อะไรกับกระดาษนั้นล่ะ
Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto.
สแคป เชื่อว่าแหวนอันล้ำค่าของ ตระกูลแบ็กอยู่ใน ถ้ำ นั้นสแคปหวังว่าจะเอาไปให้อาจารย์
Scrope wishes to give it to the headmaster.
ใหญ่
Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago.
แอพโพโรนี่ อาจจะห้ามไม่ให้สแคปเข้าไปเมื่อนานมา
Scrope continues to honor her wishes.
นี้ สแคป ยังทำตาม
Scrope would not dare ask a student for help,
ความสั่ง เสียสแคป
but when Scrope learned you were looking for those pages,
ไม่กล้า จะขอความช่วยเหลือจากนัก จากนักเรียนหรอกนะ
Scrope thought you might also find the ring.
แต่สแคปรู้ ว่า คุณกำลังค้นหาหนังสือเล่มนั้นอยู่ และคุณคิดว่าคุณอาจจะไปพบแหวนนั้นด้วย เกิดอะไรขึ้นกับขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับ แหวนหน่อย
Tell me more about this treasured ring.
Oh, it's adorned with the Black family crest.
มัน ประดับไปด้วยเครื่องประดับประจำ
The headmaster would be pleased with Scrope for returning it.
ตระกูลของอาจารย์แบ็กอาจารย์ใหญ่ต้องดีใจแน่ๆถ้านำมาให้ เกิดอะไร ขึ้น
How did you injure your ear?
The Blacks have a tradition of
ตระกูลแบ็กมีวิธีการตัด หูเอลฟ์
decapitating their house elves when their service is no longer required.
เมื่อไม่ต้องการรับใช้พวกเขาอีก แล้ว
One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope
อยู่มา วันหนึ่ง ผู้ โมโหร้ายและสแคปอ
and got a bit too eager with a cleaver.
ย่างสมควร และพอคว้าบาง ตอนมาสับหู
Scrope was able to convince the sweet girl of his value and
ส แคปพยายามเกลี้ยกล่อมนายหญิงผู้ น่ารัก
now views this small injury as a reminder of her good heart.
ให้เห็น คุณค่าของสแคปและ มองว่าแผลเล็กๆน้อยๆนี้คือเครื่องเตือนใจของจิตใจของเธอ
How did you know that I'd found a book
คุณรู้ ได้ไงว่าหนังสือเล่มบางเล่มที่มันขาดหายไป
and that it's missing pages?
Scrope and the other house elves are good at staying out of sight.
สแคปเป็นเอลฟ์ ประจำบ้าน เก่งเรื่องหลบ ซ่อนใน สายตา ส
Scrope hears and sees many things in the castle.
แคป ได้ยินเสียงห ลายสิ่งในปราสาท
Scrope knows how to keep secrets.
สแคปรู้สแคปต้องเก็บเป็นความลับ
It seems this may help us both.
มักมีประโยชน์
I shall do it.
มักจะมีคนหาประโยชน์จาก เราทั้งคู่
Scrope is relieved.
สเคปโล่งใจสเคปว่า
Scrope hopes the young Slytherin would be willing to help.
นายน้อยส ลิธีรินจะช่วยสเคปได้
Take this toast to the grotto just down the coast.
นำขนมปังไว้ในถ้ำแล้วก็วางไว้บนแท่นหินขอให้โชคดี
Place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you.
สเคปจะรออยู่ตรงนี้ขอให้โชคดีกับการหาหนังสือระแหวนด้วยนะขอรับ
Best of luck finding your pages. And
ขนมปังปิ้งไม่กูทำไมถ้ามีไม้กวาดคือ เมื่อกี้จบเลย
Why would I need a piece of toast?
ทำไมต้องเอามาขนมปังมา
I suppose that's where it goes.
มา ปิ้งมาด้วยเนี่ยสงสัยต้องมาตรงนั้นละมั้งขนมปังปิ้ง What the fuck ปลาหมึกกินขนมปังปิ้งแต่ปลาหมึกเป็นกำแพง What มาโซมอนฮัมส์อะไรล่ะ
Could it be?
เป็นไปได้ไง
A visitor?
แขกเหรอเออนี่มันนิกหัวขาดหรือเปล่า
Oh! Ah.
โอ้
Ooh.
เอ
<laughs>
อริชาร์ด
Ah. The name's Richard Jackdaw.
ริชาร์ดแจ็คด
I was a student, just like you, about a century ago.
อเป็นนักเรียนของเธอเมื่อประมาณร้อยปีที่
How in the world did you find this place?
แล้ว เธอหาที่นี่ เจอได้ยังไง
The house elf named Scrope sent me.
แล้วก็จำบ้านนะไหว้ วานฉันมาเผื่อ
Said I might find a Black family ring here.
จะเจอแหวนประจำตระกูลของแบล็กโทษ
Ah.
ที
Sorry to say I sold the ring a long time ago.
ฉันขายแหวน นั่นไปนานแล้วครบช่างน่าสงสารแต่ยังรัก
Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon.
โพเนียอยู่ทุก วัน
Can't say I blame him.
ไม่ว่าเขาจะเป็น ยังไงฉันขโมย
I stole all these treasures just to impress her.
สมบัติทั้งหมดนี่ เพื่อทำให้หล่อนสนใจอันนี้จ้าแต่มันไม่ได้ผลหรอกนะ
Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I'd pilfered from Peeves would pique her interest.
ฉัน ว่านะ แผนที่ลับที่ขโมยมา จาก
She simply rolled her eyes.
ฟริก
What would I want with yellowed old pages torn from a book?
ดึงดูดความ สนใจอะนะ ฉันจะเอาหน้าเหลือๆหนังสือเก่าๆพวกนั้นไปทำอะไร
Not my finest moment.
เป็นช่วงเวลาที่น่าเสียดายจริงๆขอพวกมันได้ไหม
I'd like to have those pages if you don't mind.
ถ้าคุณไม่ว่าอะไร
They're not here.
พวกมันไม่ ได้อยู่ที่นี่
I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages,
ฉันคิดว่าอ พอลโลไม่สนใจแผนใน หนังสือ
perhaps it would lead to something that would intrigue her.
พวกนั้นเลย นำไปสู่ที่เธอสนใจอะนะ
So, I followed the map
ฉันเลยตาม
to what I can only describe as an enchanted cave of some kind.
แผนที่ไปถึงถ้ำนั้นแล้วลง คาถาอะไรไว้บางอย่าง
And
เธอน่าจะ เข้าใจนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
you see what happened next. Here's an idea.
อะไรอะนะแต่ว่า
Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages?
ต้องไปเจอเธอที่ป่าต้องห้าม ฉันว่าน่า จะไปดูความเลือดหน้าของหนังสือพวกนั้นซะหน่อย ทำไมต้องเป็นขนมปังปิ้ง
Why did I need the toast to get in here?
Oh, that was Apollonia's idea.
โอ้นั่นเป็นความคิดของอพอลโลดูเหมือนว่า
Seems some squids love toast.
ปลาหมึกตัวนั้นจะชอบเสกขนมปัง
They should have taught you that at Hogwarts.
เขาน่าจะสอนเรื่องนี้ที่ฮอกวอตส์นะ หัว คุณ
I think I can guess how you died,
ขาดได้ คุณตายได้ยัง ไงนะ
but who did it to you?
I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze.
ฉันมองดูไปแล้ว รอบรู้สึกถึงใบมีดที่เย็น แล้วหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าหัวขาดเท่าที่จำได้
After that, I felt, well, lightheaded.
นะ
That's all I remember. Hence, if you do visit the cave,
ดัง นั้นถ้าเธอจะเข้าถ้ำเตรียมตัวดีๆ
be prepared.
ฉัน บอกให้ชัดๆแล้ว
I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort.
ว่าไม่ ได้การเตรียมตัว แต่เธอต้องหูตาไว
Beware a light breeze.
ระวังลมเย็นไว้ด้วยล่ะ คุณขโมยจากฟริกได้ยังไง
How is it possible to steal from Peeves, a poltergeist?
I didn't steal the pages from his ghostly form.
ฉันไม่ได้ ฉกไปใน ร่างผีโดยตรงนะ
I merely found them in his wake of destruction.
ฉัน แค่ไปเจอเขาตอนอาละวาดอยู่
He has a penchant for wrecking things.
เขาชอบทำลาย ข้าวของ หนังสือเอ่ย
Books, bottles, suits of armor,
ขวดเอย ชุด เกราะเอย อะไร ก็ตามที่สร้างความ
whatever's sure to cause the most chaos.
โกลาหลให้ได้มากที่สุด
He dropped them after a particularly aggressive romp through the library.
เขาทำหล่น ไว้ในห้องสมุด มันจะ ไปพบคุณในป่า
I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll meet you at the forest.
แล้วเจอกันที่นั่นนะ คะ
I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat.
ฉันมั่นใจว่าหนังสือนั้นยังอยู่ ที่เดิมนะ
If you don't mind the sight of a,
แต่
well,
ถ้าเธอไม่ติดว่าเธอเห็นโครงกระดูกอะไรใน
my decapitated skeleton,
หัวฉัน
they're yours for the taking.
เธอก็เอาพวกนั้นไปเถอะ
Hmm, a map.
แผนที่
It doesn't appear to be connected to the missing pages.
เหมือนจะไม่เกี่ยวที่
Best hang on to it for now.
กระดาษที่หายไปนะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อนก็ดีนี่คิวคิวคิวโหแล้วว่ายช้าว่ายช้ามากว่ายช้าเออกว่ากูจะว่ายถึง ดูกว่ากูจะว่ายถึงโดนงับไปสองทีละ โอ้ย มันแคมป์อ่ะ โอ้โห ดูโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันไม่ขึ้น มันตกน้ำ มันตกน้ำ ตกน้ำ อะไรวะเนี่ย เอา โดนแคมป์อ่ะ ไม่ค่อยชอบเลย ถ้าเราโดนแคมป์อ่ะ จะสู้มันยังไง สู้มันในน้ำไม่ได้ หัวจะปวด กว่าจะว่ายถึงแต่ละจุด โอ้โห พอถึงแล้วก็ไม่ตาม อืม ดีจริงๆ อะไรวะนะ โอ้ สโคป
Hello, Scrope.
ส โคปขอบคุณมากเลยนะที่
Thanks to you, I was able to enter Apollonia's grotto.
ฉันต้องเข้าไปใน ถ้ำของอพอลโลเนียแต่แต่
The toast was the key.
ว่า
I met a ghost there,
มีผีตนหนึ่งที่
Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for.
ชื่อริชาร์ดตกลงว่าจะไปพบกันข้างหน้า หนังสือที่หาอ
Phew,
ยู่
that boy was never good enough for Apollonia.
เด็กนั่น ไม่คู่ควรกับอพอลโลสักนิด
Oh,
แล้วแหวน ประจำประตระกูลล่ะคะ
what of the Black family ring?
I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago.
เสียใจ ด้วยนะ แต่เขาบอกว่า ขายไปนานแล้วน่ะ
Sad news indeed.
ข่าวร้าย
Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster.
อาจารย์ ต้องหาวิธีที่ให้
Well,
อาจารย์ใหญ่ประทับใจ
Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed.
แล้วล่ะ อย่างน้อยก็ในน้อยสลิธี ริน ที่ได้สิ่งที่ต้องการแล้วสกอต
I did.
ก็ โล่งใจใช่แล้วขอบคุณอีกครั้งนะ
Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves.
ตัวอย่างเช่น ความหวังสุดท้ายของสโครปอะ เอ๊ะ เอ๊ะ คุ้นๆนะข้างหน้า จริงด้วย
Here I am, as good as my word.
ฉันมา แล้วอย่างที่สัญญาเอาไว้ อยู่ไหนวะลุง ได้ยินแต่เสียง อ่ะนี่ไง
We meet again, Richard Jackdaw.
เราได้เจอกันอีก แล้วนะ
I suppose I shouldn't be surprised to see you.
ฉัน ว่าเธอไม่แปลกใจ นะเธอใช้ไหวพริบเล่ห์เหลี่ยมแบบสลิธีรินเพื่อตามหา
It took the cunning of a Slytherin to track down these pages.
หนังสือเหล่านั้น
Well said.
พูดได้ดีนะ
Now where do we go from here?
แล้วหลัง จากนี้ทำไงต่อ
Follow me.
ตามฉันมาฉันจะนำเธอให้ไกลที่สุด
I shall lead you as far as I can,
เท่าที่ทำได้ฉันกลัว
but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise.
ว่า จะไม่ พร้อมที่จะไปเจอจุดที่ฉันตายนะ
Keep your eyes open for a bird bath.
คอยอ่าง มองหาอ่างอาบน้ำที่มีนกไว้
When you find it, say, Intramuros.
แล้วพูดว่า อินโฟมู โร
I think it's Latin.
ฉันว่ามันเป็นภาษาลาตินนะ
Or Greek.
ไม่ก็ กรีก
As you can imagine, I never paid much attention in school.
อย่างที่เธอ คิด ฉันไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่า ไหร่ไปเถอะ
Shall we?
Aside from the bird bath, anything else I should look for?
นอกจาก อ่างแล้วเราควรมีอะไรที่สังเกตอีกไหม
Indeed.
ที่จริงแล้วมีหลายจุดที่เธอเห็นนะ
A few landmarks, a stone bridge, a waterfall,
สะพานหิน น้ำตก
and, if I recall, a lake.
ก็จะไม่ ผิดอะนะ
You'll see.
You've been very helpful.
เธอช่วยได้เยอะเลยขอบคุณมาก
Thank you.
Surprising how much of this is,
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมความทรงจำท
rather unfortunately, coming back to me.
ี่ ไม่มีความทรงจำที่หวนกลับมาเลย
Hmm, yes.
อืม
You know, the closer we get, the more I'm remembering.
เรายิ่งเข้าไปใกล้ มันยิ่ง
Probably best I leave you to it.
หวน กลับเอาไปว่าฉันส่ง แค่เธอแค่นี้ดีกว่า
Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath.
แล้วก็มองถ้าเอ่อมองอ่างน้ำที่มี
Adieu.
นกนะ
Is that Latin?
ภาษาลาตินนะ
Or Greek?
หรือกรีกอืม
Hmm.
ไปตายเข้าไปตายโอ้ตาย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 ไม่ได้ยินเสียงคน
The waterfall.
น้ำตกอย่างนั้นเหรอ
For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word.
เชื่อถือ ได้ <coughs> ถึงจะเป็นหัวขโมยก็ตามแต่น่าเชื่อถือได้จริงๆ อืมเอ๊ะปะแต่ได้ยินเสียงคนนะ
Protego! Revelio.
อืม อุ้ย สวยคาเซ่นสวย
Something oddly solemn about this place.
มีอะไร บางอย่างที่มันดูน่าวิศวงอะนะ
Such regal creatures, stags.
กวางพวกนั้นมันสง่ามากเลย กวางเหรอ ไหนว่ากวาง กวาง กวางอยู่ไหน กวางอยู่ไหน ไม่เห็นกวางสักตัว นี่เหรอ
There it is, just as Jackdaw described.
สุสานแจ็คโร ตรงนี้ด้วยนะ กระซิบบอกแล้วป่ะ
Intramuros.
อินทูเมโร เฮ้ย หัว วะฮะ อืม ว้าว แกมาไกลบ้านหน่อยหรือเปล่า
Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding.
แลนด์ล็อกถ้าจะไม่ ผิด นะ ต้องมีอะไรที่ซ่อนไว้อยู่
What an unfortunate disappointment! Is that the best you can do? You're so very weak. But this is sad. Really it is.
เออ
No, that's embarrassing, isn't it? That was pitiful. When are you going to give up? An utterly pitiful display.
Tego.
Are you quite finished?
ปึ๊บ
No risk those loyalists will report back to Ranrock now.
ทีนี้ก็น่า จะหมดห่วงเรื่องภักดีของแล นด์ล็อกไปนะ
Let's see where Jackdaw has led me.
มาดูกันค่ะแจ็คดอมันจะพาเราไปไหน อือหือ โอ้ย ดูน่าจะยาวซะด้วย ดูท่าจะยาวสุดๆไปเลย อืม รีเวโลสามารถแก้ไขปัญหาได้ โอเค ไ